เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ warkyrie อีกแล้ว วันนี้นะคะ warkyrie จะมาอัปเดตข้อมูลกับ Team Up Activate ของตัวละครแต่ละตัวนะคะ มีตัวไหนที่ไม่สามารถใช้งานได้ และมีตัวไหนถูกปรับเปลี่ยนหรือนำมาใช้กับตัวไหนได้บ้างนะคะอ่ะก่อนรับชมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนกับช่อง warkyrie ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์กับตัวแม่ตัวมัมนะคะ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง เติมได้ทางเว็บไซต์และ Line แอดเติมเกมถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น และทางเราเนี่ยมี Discord Community Thailand นะคะ เดี๋ยวจะแปะใต้ description นะคะ ใครที่ต้องการติดตามข่าวสาร skin ต่างๆ นานาหรือหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนพูดคุยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมมาจอยกันนะคะทุกคน และเรามี Facebook Marvel Rivals Thailand Community ด้วย ยังไงก็อย่าลืมมาจอยมาติดตามข่าวสารต่างๆนะคะทุกคน มาค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีตัวไหนที่ถูกอัปเดตเข้ามาบ้างใน Team Up Activate ใหม่นั่นเองนะคะสำหรับซีซั่น 2.5 นะคะ และตัวไหนที่ถูกปิดตายนั่นเองนะคะทุกคนอ่ะมาเริ่มกันที่ทีมแรกเลยนะคะ ทีมแรกนะคะ Protocol Star นั่นเองนะคะ Iron Man กับ Ultron นะคะ Iron Man เป็น host นะคะ จะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นนะคะ 5%และ Ultron จะได้รับสกิลพิเศษนะคะ Ultron เนี่ยจะได้รับสกิลพิเศษก็คือการโจมตีคลิกซ้ายของซีเมื่อกดใช้แล้วเนี่ยจะเป็นการ heal ทะลุนั่นเองนะคะ heal ศัตรูก็ได้แล้วก็ทำ damage กับศัตรูได้นะคะ เป็นเส้นตรงแบบฉีดเลยนะคะทุกคนค่อนข้างที่จะดีมากๆ heal ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ เพราะว่าเก็บ ulti ได้ค่อนข้างที่จะไวมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับ Ultron เนาะมาทีมแรกก็เลิศแล้วนะคะ ตึงแล้วนะคะสำหรับตัวละครใหม่ ต่อมานะคะทีมที่ 2 นะคะ Rocket Network หรือว่า Rocket เครือข่ายนะคะเครือข่าย Rocket นั่นเองนะคะก็คือ Rocket เนี่ยจะเป็น host นะคะ จะได้รับค่ารักษาเพิ่มขึ้นเนี่ย 5%นั่นเองนะคะ ส่วน Peni Parker เนี่ยจะได้รับสกิลพิเศษนั่นเอง สำหรับ Rocket Raccoon นะคะสกิล E เนี่ยจะเป็นการวางระเบิดไปในตัวด้วยนะคะ เมื่อใครมาทำลายชุบเนี่ยก็จะโดนระเบิดไปด้วยนะสำหรับตัว melee นะคะทุกคน และ Peni Parker เนี่ยก็คือมีป้อมแบบย่อมเยานั่นเองนะ เอาจริงๆก็คือมี 2 ป้อมเลยนะคะทุกคนเมื่อกดใช้แล้วจะมีป้อมออกมานะคะ ก็คือป้อมชีเนี่ยจะมี 1 อันที่เป็นหลักของสกิลชีแล้วก็มี team up อีกอันนึงนะคะ ซึ่งดีมากๆซึ่งทำให้ Peni Parker เนี่ยได้แบบได้เล่นป้อมได้หลายครั้งนั่นเองนะคะทุกคนโหตึงอยู่นะ เออเพนนีก็ถึกได้แล้วเนาะ <laughs> อ่ะต่อมา team up ทีมที่ 3 นะคะ เป็น team up ใหม่นะคะ การโจมตีแบบเย็นชานั่นเองนะคะ ก็คือ Luna Snow กับ Hawkeye นะคะ การโจมตีของ Luna Snow เนี่ยจะเป็น host นั่นเองนะคะ จะเพิ่มพลังรักษาเนี่ยถึง 15% เลยนะคะ และ Hawkeye เนี่ยจะถูกปลดล็อก skill พิเศษมานั่นเองนะคะ เมื่อกดใช้เนี่ยจะเป็นการยิงธนูน้ำแข็งออกไปนะคะ สามารถทะลุกำแพงได้นะคะ ค่อนข้างที่จะโกงมากๆ แต่ในเมื่อระยะ 30 เมตรเนี่ยขึ้นไปนะคะ จะทำการแช่แข็งศัตรูนั่นเองนะคะ แต่ถ้าต่ำกว่า 30 เมตรเนี่ยจะทำการ slow ศัตรูนั่นเองนะคะ ก็มีข้อดีและข้อเสียเนาะ แต่รวมๆคือข้อดีเพราะว่ายิงทะลุกำแพงได้นะคะ และ slow ศัตรูได้นะคะ เมื่อ 30 เมตรเนี่ยก็คือแช่แข็งศัตรูแล้วก็สามารถปิด damage ศัตรูได้เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะโกงมากๆนะ เอาจริงๆเป็น team up ที่จะโกงมากๆนะลูน่ากับฮอกอายเนี่ยกลับมาโกงมากๆนะคะ ทุกคนก็ต้องระวังนะคะ น่ากลัวมาก ต่อมา team up ทีมที่ 4 นะคะ แผนการ Symbiote นั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือ Symbiote เนี่ย เวนอมเนี่ยจะเป็น host นะคะ เวนอมจะได้รับเลือดสูงสุด 150 หน่วยนะคะ แล้วก็เจฟเดอะแลนช้างเนี่ยจะได้รับ skill พิเศษนั่นเองนะคะ ก็คือเป็น skill ที่ดึงศัตรูนั่นเองนะคะ ก็คือเวนอมดึงศัตรูแต่เจฟดึงเพื่อนนั่นเองนะคะ ก็ดึงเฉยๆแอบแอบดึง แต่คือจริงๆไม่ดึงนะคะ ก็คือทำการโยงสายใส่เพื่อนทำการฮิวนั่นเองนะคะ ทุกคน ฮิวแบบรัดตัวกลัวตายเลยนะคะฮิวค่อนข้างที่จะต่อเนื่องมากๆนะคะ แต่ก็ถ้าเพื่อนเดินหนีอ่ะสายจะขาดนะคะ ทุกคนสำหรับเราเราคิดว่าสายน่าจะขาดนะเหมือนที่ศัตรูหนีของเวนอมแล้วสายก็จะขาดนั่นเองนะคะ ก็เฉยๆนะสำหรับ team up นี้ ต่อมานะคะ team up ทีมที่ 5 นะคะ ปฏิบัติการไมโครชิปนั่นเองนะคะ ก็คือ The Punisher เป็น host นะคะ ได้รับเลือดสูงสุด 25 หน่วยและสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 5%นั่นเองนะคะเอาจริงๆนะ Punisher โกงแล้วโกงอีกพ่อมึงคือ Punisher มึงปัญญาอ่อนหรือเปล่า อันนี้พูดตามตรง คือมี team up เลือดมึงอะ300 มึงเป็น melee หรอ หรือว่าเลือดแทงตามความอ้วนของมึง หรือยังไงอีดอกอ่ะก็ได้ damage เพิ่มอีกก็โกงอ่ะ Punisher ในซีซั่นหน้าก็โกงอ่ะทุกคนก็คือ Black Widow จะได้ skill ใหม่เข้ามานะคะ เป็นการยิงทะลุนั่นเองนะคะ ในเวลาที่กำหนด ยิงทะลุเนี่ยจะไม่สามารถโดน damage หัวนะคะทุกคนยิงทะลุต้อง scope ด้วยนะคะ แล้วยิงทะลุเนี่ยดีมากๆ cooldown แค่10วิเองนะคะ แล้วก็ยิงรัวมากแบบ คือไม่ต้องแบบว่ารอกระสุนเลยคือสแปมได้เลยเรื่อยๆอะค่ะ ค่อนข้างที่จะดีมากๆสำหรับ The Black Widow เนาะก็ต้องมาลุ้นกันว่า Black Widow เนี่ยจะกลับมาตึงมากแค่ไหนนะคะ เพราะว่าเก็บ ulti ได้ค่อนข้างไวจาก team up มากๆนะคะทุกคนเพราะว่ายิงทะลุเนี่ยค่อนข้างที่จะโกงนะ ตอนแรกมองว่าไม่โกงนะคะ แต่ cooldown แค่10วิแล้วก็แถมกระสุนยังสามารถสแปมได้อีกนะคะ ทุกคนค่อนข้างที่จะดีมากยิ่งขึ้นเนาะเดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ team up ทีมสุดท้ายที่อัปเดตเข้ามานะคะ ทีมที่ 6 นะคะเจฟนาโดหรือว่าสตอมเนี่ยสามารถใช้ร่วมกับ ulti เจฟได้แล้วนะคะทุกคนเมื่อเจฟเนี่ย ulti เมื่อสตอม ulti ต่างคนต่างปั่นนะคะก็คือเจฟเนี่ยจะลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็จะดูดกลืนทุกคนนะคะเพื่อเข้ามายังใน ulti ของสตอมนะ ส่วนสตอมเนี่ยจะทำการปั่นเรื่อยๆนะคะด้วยความที่เจฟเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะคะทุกคนเพราะว่าถูกกินไปด้วยแล้วก็สตอมก็ปั่นไปด้วย มันก็เลยทำให้ damage ค่อนข้างที่จะคูณแต่จะไม่เพิ่ม ระยะเวลาเหมือน Human Torch นั่นเองนะคะ ข้อนี้ถามว่าระหว่างเจฟกับ Human Torch อันไหนคุ้มกว่านะคะดิฉันต้องตอบตรงนี้ว่าเจฟนาโดคุ้มกว่ามากๆทำไมทุกคนคิดว่าอุ๊ยได้เวลาตั้ง 12 วินะ Human Torch แต่ damage ไม่ได้เพิ่มนะคะ ทุกคนคิดว่าเป็นพายุไฟแล้วมี damage อ๋อไม่มี damage ค่ะ เป็นแค่เพิ่มระยะเวลา 6 วิเป็น 12 วินั่นเองนะคะ ส่วนเจฟนาโดมันโกงยังไง สมมุติลูน่าเต้น combo 2 ตัวนี้ค่ะ 2 คนนี้เต้น ลูน่าสโนเต้นอยู่เจฟนาโดก็คือสตอมและเจฟทำยังไงก็คือกินทุกคนนะคะ 5 คนในทีมตายหมดนะคะ เพราะว่า 5 คนในทีมถูกเจฟกินและถูกสตอมปั่น แต่ไม่ได้รับ ulti จากลูน่าสโนที่เขาเต้นอยู่นั่นเองนะคะทุกคนเอาง่ายๆนะคะ ก็คือ damage ค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะคะแล้วยิ่งสตอมเนี่ยถูก buff ulti มาค่อนข้างที่จะเพิ่ม 10% ต่อวินาทีนะคะ ค่อนข้างที่จะโกงมากสำหรับ team up นี้ เพราะมันทำให้สมมติ support ตัวนี้เต้นอยู่หรือว่า support invi ulti อยู่ก็ไม่สามารถทำลายได้ค่ะ เพราะว่าอีเจฟแดกหมดเลยค่ะ แดกหมดแล้ว ulti ที่เปิดไปก็ไม่สามารถเข้าความเสียหายของเจฟได้นะคะทุกคนก็คือไม่สามารถฮิวอยู่ในระหว่างที่เจฟอมได้นั่นเองนะคะ ค่อนข้างที่จะโกงมากๆ เป็น team up หนึ่งในร้านที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่เกมมีมาเน่ขอฟันธงตรงนี้เลยว่าน่ากลัวมากๆ ยอมเสีย2 ulti แต่เป็น sup ถูกไหม sup 2 ulti ไอ้ sup เสีย1 ulti และ DPS เสีย1 ulti มันคุ้มมากๆ ที่จะทำให้เสียหมดเลยสำหรับทีมนู้นเนาะก็คือคุ้มมากๆนะคะทุกคนโหโกงมากๆ อันนี้พูดจริงๆจากใจ ตอนแรกคิดว่าไม่โกงสรุป โกงละอีลูน่าเต้นอยู่อี5คนที่เหลือตายคือไม่มีความหมายค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะถูกปรับอะไรบ้างนะคะ ก็คือ Hawkeye และ Black Widow เนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้นะคะ แล้วก็ Rocket Raccoon กับ Punisher เนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้นะคะ แล้วก็ Luna Snow กับ Jeff the Land Shark เนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้ แล้วก็ Grandma Hulk Iron Man นะคะก็คือไม่สามารถใช้ได้นะคะ แต่ Hulk กับ Namor ยังคงใช้ได้อยู่นะคะ แล้วก็ครอบครัว symbiote ทั้งหลายเนี่ยจะไม่สามารถใช้ได้แล้วนั่นเองนะคะทุกคน อ่ะในเรื่องของ team up ทั้งหมดหวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะ ดิฉันก็จะอธิบายให้คร่าวๆประมาณนี้นะอย่างละเอียดนะคะหวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง warkyrie ด้วยนะ จะมาทำคลิปอีกๆนะคะแล้วก็ทุกคนดูดีๆนะว่า team up ใหม่ค่อนข้างที่จะโกงมากๆสำหรับเราเรามองว่าเจฟนาโดโกงอันดับ1นะฮะแล้วก็ฮอกอายที่มีการ stun นะคะอันดับ2นะคะแล้วก็ออตอนเนี่ยอันดับ3นั่นเองนะคะทุกคนเพนนีก็ไม่รู้ว่าเพนนีจะเก่งขึ้นไหมนั่นเองนะคะทุกคนก็ต้องรอดูนะแล้วแบ็ควิโดก็ยังดีขึ้นนะคะแต่ไม่ได้ถือว่าเก่งนะคะทุกคนอ่ะประมาณนี้ละค่ะแล้วลาไปแล้วนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บ